ครับมาดู PowerEdge T หนึ่งสามศูนย์ ของ Dell นะครับ ก็ accessory มีอะไรบ้างอันนี้มีฮาร์ดดิสก์สองลูก การ์ด RAID ครับผมแล้วก็มีแรมแถวหนึ่ง ซี พี ยู ยังไม่รู้ครับ เพราะว่าถ่ายหน้างานเลย อันนี้เสียบไฟแล้วนะครับ ดูสถานะ ปกตินะ เดี๋ยวพอมาแต่ว่านี่ไม่ on แต่เราดู lighting สีเขียวนะครับ ดูเหมือนมันกระพริบนะครับ ผมวัด สาย สีดำกับสีม่วง นี่สีดำกับสีม่วง ดูโวลต์ที่ได้ มันผิดปกติครับ คือซอฟต้องบอกว่า ไฟ วี เอส บี นะครับ โวลต์ standby เนี่ยแต่ละ รุ่นมันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้พูดถึงเครื่องที่เป็นแบรนด์เนมนะ แต่ถ้าเป็น power เอ ที เอ็กซ์ ทั่วไปอ่ะเหมือนไอ้เจ้าตัวนู้นอ่ะ เอ ที เอ็กซ์ เนี่ย อันนั้นจะเหมือนกันนะครับ วี บี เอส เรา วี เอส บี ผมชอบเรียก วี บี เอส วี เอส บี คือ Volt Standby วี เอส บี อ่ะ มันจะเท่ากันหมด จะเป็น ห้า โวลต์ แต่ว่าถ้าเป็น power brand name เนี่ย Volt Standby อ่ะ มันจะไม่เท่ากัน บางที Volt Standby อยู่ที่ แปด โวลต์ บางที Volt Standby อยู่ที่ สิบสอง โวลต์ ก็ ไม่เท่ากันครับ อันนี้ผมลอง วัดแล้วนะครับ โวลต์ Standby หาย แล้วก็โวลต์ โวลต์สีโวลต์ในตัว soft start เนี่ย นะครับ ดิ้น เห็นไหม คือจริงๆแล้วอ่ะ ไอ้โวลต์ นั่นนะผมไม่ซีเรียสหรอกผมซีเรียสไอ้โวลต์นี้มากกว่านะครับ ซีเรียสไอ้โวลต์เจ้าขั้วสีม่วงมากกว่า อย่างที่ผมแจ้งไปแล้วนะครับขั้วสีม่วงมันเป็นขั้ว ไฟ standby อ่ะ โอเค อย่าง power Dell ชุดนี้นะครับ ก็จะมี สิบสอง โวลต์ สองชุด จะมีชุดที่มาเลี้ยง ซี พี ยู ครับ เมนบอร์ดหลักเลี้ยง ซี พี ยู แล้วก็จะมีเลี้ยงเมนบอร์ดจะเป็นสี ขาวนะครับ นี่ก็เป็น สิบสอง โวลต์ สีเขียวก็เป็นโวลต์ เป็นไฟ soft start นะครับ เป็น soft start แล้วก็กาว ไม่มีอะไรเลย แล้วก็สีม่วงก็ ไฟ standby ซึ่งไม่รวม ไฟที่เป็น ไฟหลัก ไฟหลักต้องบอกไฟหลักไหมห้าโวลต์กับสิบสองโวลต์ นะครับขึ้นจากบอร์ด ตัว ห้าโวลต์ สิบสองโวลต์นะครับ คือประเด็นของเครื่องนี้ มันจะ เอาไฟลงไปทำ นะครับเอาไฟลงไปทำเป็น ห้าโวลต์จะสังเกตว่า ห้าโวลต์จะไม่มีลงจากบอร์ดนะ ความหมายคือห้าโวลต์เนี่ยจะไม่มีลงจากบอร์ดเลย ดูครับนี่ฝั่งนี้ก็เป็นสิบสองโวลต์ ฝั่งนี้ก็มีแค่นี้นะครับสายจะมีออกจาก power เนี่ยแค่สองเส้น นะครับเห็นไหม แค่สองชุดต้องบอกแค่สองชุดดีกว่ามันไม่ใช่สองเส้น แค่สองชุดนะครับแค่สองชุดนี้ ส่วนชุดเนี้ยจะเป็นชุดที่ขึ้นมาจากตัวบอร์ด นะครับเพราะฉะนั้นน่ะ ไฟห้าโวลต์เนี่ยเขาจะต้องถูก ทำ จากบอร์ด คือต้องมี พี ดับเบิลยู เอ็ม ลดแรงดันจาก สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ ขึ้นมาเป็น ห้า โวลต์ มาเลี้ยงอุปกรณ์จำพวกฮาร์ดดิสก์กับพวก ดี วี ดี อะไรต่างๆก็ดูแล้วคร่าวๆนะครับก็ แจ้งโชว์เลยเห็นไหม แต่ไม่คิดว่า สิบสอง เอ่อไฟไอ้เมนบอร์ดเสียหรอกนะครับคิดว่าตัว power น่าจะมีปัญหา เพราะว่าผมลอง วัดเส้นสีม่วง เห็นไหม มาสิบอะไรของเขาก็ไม่รู้ แล้วเส้นสีม่วงเนี่ยผมว่าเป็นสิบสอง ถ้าแรงดันเกินขนาดนี้นะครับ เมนบอร์ดไปแล้วพังแน่ ถ้าแรงดันมาเกิน ลองกด เห็นไหม ทำงานนะครับ นี่สิบ ซึ่งมันดิ้นมันไม่ใช่ นะครับ แล้วก็หายเลย อ่ะเดี๋ยวผม เช็คตัว soft start ไม่ใช่เช็คเอ่อเช็คตัว power supply ว่าโวลต์ V S B โวลต์ standby เท่าไหร่ เดี๋ยวมาต่อคลิปให้นะครับ หลังจากถอดออกจากเมนบอร์ดนะครับนี่ปลดออกแล้วก็ต่อ power ดู ครับก็ไฟที่เราได้จากเส้นสีม่วงนะครับเป็นไฟ V standby นะครับ V S B standby นี่ คิดว่าไงครับ ผิดแน่ๆคือความหมายเนี่ย V standby ของแต่ละ power supply เนี่ยผมก็บอกแล้วว่า ถ้าเป็นแบรนด์เนมเนี่ยเราระบุไม่ได้เลยว่า V standby เนี่ยมันจะมากี่โวลต์แต่ถ้าเป็นทรงนี้นะ V standby ต้องเป็น สิบสอง โวลต์แน่นอนครับ แล้วตอนที่เราลงเมนบอร์ดเนี่ย สวิงเจ็ดบ้างแปดบ้างสิบบ้างซึ่งเมนบอร์ดเราสตาร์ทไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันก็จะเข้าเงื่อนไขที่ผมพูดไปว่า ตัวเครื่องเองจำเป็นที่จะต้องเอาไฟ standby อ่ะ V standby สีม่วงเนี่ยไปทำไฟเลี้ยงขา BIOS นะครับก็เมื่อกี้ผมวัดขา BIOS แล้วอ่ะ สวิง นะครับ สามจุดสาม สามจุดสอง สามจุดสาม ซึ่งมันสตาร์ทไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะต้องทำการ วัดโอห์ม ถามว่าจะวัดโอห์มทำไม นั่นน่ะดิแต่ว่าก็เป็นขั้นตอนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราวิเคราะห์ได้เลย ถ้าเป็นผมนะถ้าไม่ถ่ายคลิปเนี่ยผมไม่วัดโอห์มหรอก เหตุผลที่เราไม่วัดโอห์มเพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีไฟออกเนี่ย อ่าแบบออกไฟออกมาสิบโวลต์แปดโวลต์อะไรเนี่ยเก้าโวลต์เนี่ย มันไม่ช็อตหรอกครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าผมถ่ายคลิปเนี่ยก็ต้องมาวัดโอห์มก็เดี๋ยววัดโอห์มแล้วก็ นี่ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆสำหรับคนที่ซ่อมนะครับ เห็นไหมครับว่าวัดโอห์ม เส้นสีม่วง เส้นสีม่วงครับ ก็ได้เป็น K ครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาไปซ่อมแกะไปซ่อมครับน่าจะ soft start ไม่ใช่เด็ก ชุด V เหนื่อยใจกับ V standby เนี่ยพยายามที่จะพูด วี เอส บี ให้คล่องนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปซ่อมครับ ครับหลังจากที่แก้ไข Power Supply เสร็จแล้วนะครับมาดูตรงนี้นะครับ วี เอส บี สิบสองโวลต์นะครับอันล่างเห็นไหม วี เอส บี สิบสองโวลต์ก็คือไฟเส้นสีม่วงครับ จะเป็นสิบสองโวลต์ แต่ว่าได้ สิบเอ็ดจุดสี่ ครับก็แล้วแต่มิเตอร์นะมิเตอร์มันก็คลาดเคลื่อนหน่อย ครับ แต่ว่าเป็นโวลต์ที่ใช้งานได้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าย้ำอีกรอบหนึ่งนะ power supply วี เอส บี โวลต์ standby นะครับแต่ ละ แบรนด์มันจะไม่เหมือนกันผมใช้แต่ละแบรนด์นะเพราะว่าถ้าเป็น เอ ที เอ็กซ์ เนี่ย มันจะ เหมือนกัน เอ ที เอ็กซ์ อาจจะเป็นห้าโวลต์นะครับอันนี้ก็ย้ำอีกรอบหนึ่งคือถ้าเป็นแบรนด์ทั่วไปอ่ะมันก็แล้วแต่เลยนะครับอันนี้ก็ใช้ สิบสองโวลต์นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานได้ ไฟสีเขียวก็ไม่กระพริบแบบ ยิบยิบแล้วนะ มองเห็นไหมไฟสีเขียวที่อยู่ตรงหัวน็อตนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ลอง ให้เพื่อนๆอีกทีดูอีกทีแล้วกัน ไม่ได้ต่อฮาร์ดดิสก์ไว้ครับไม่ต้องดราม่ากันครับไม่ได้ต่อฮาร์ดดิสก์ อันนี้เสียบเสียบสตาร์ท นะครับนี่เลยเห็นไหมครับ PowerEdge ที หนึ่งสามศูนย์ เรียบร้อยครับก็ปิดงานนะครับ job นี้เป็น power เสียผมบอกแล้วว่า ถ้าเราหามาเปลี่ยนไม่ได้เราจะเช็คยังไงให้ รู้ว่าอะไรเสียบอร์ดหรือ power นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ อันนี้ก็พัดลมก็เสียงดังนะไม่รู้พัดลมอยู่ไหน เอาพัดลมอยู่นี่เหรอ เอ๊ะเดี๋ยวพี่เปลี่ยน